อ่าละครับ กลับมาอีกครั้งกับเกม Need for Speed Shift สอง หลังจากโหวตเลือกแม็กไป เราก็ได้แม็กนี้มา นี่ ได้แม็กซีเซนมา แม็กสีน้ำตาล อย่างน้อยคนดูก็มีส่วนร่วมนิดหน่อย เดี๋ยวเราเอารถไปขี่ต่อ โมเดนดี อีเวนต์สุดท้าย เทอร์เดมอนดี เหลืออีกสามสนาม ไปเลย ซูซูกะเซอร์กิต สองรอบ กลางคืนด้วยฮะ
Okay, the first turn here is a great spot for passing, but if you're off your rhythm, go in the S's afterwards. So drop back in the pack. Enjoy the ride.
โอ้โห หายทิ้งเป็นฝุ่นเลย ดูซิความเร็วตอนนี้เท่าไหร่แล้ว สองร้อย สองร้อยสิบ ชนะแบบใสๆ ไม่มีอะไรเลย
Great job, my man. Great job.
โอ้ level up ด้วย ได้เงินห้าพันและ รถเนี่ยเหรอ ทีม Need for Speed Mazda อาร์ เอ็กซ์ แปด โอ้ Unlock the Eliminator อืม เหลือสองสนามแล้วล่ะ เดี๋ยวเรามาแต่งเพิ่มดีกว่า ไหนๆก็มีเงินแล้ว อืม ลองดู Drive Train ดีกว่า ยังไม่ได้แต่งอะไรเลย อืม Clutch เลย ลด ลดการ ลดให้คลัตช์ลื่น เพื่อให้มี เพื่อให้มีแรงคาไว้อย่างนั้นแหละ Differential กันล้อหมุนไม่เท่ากัน อืม เกียร์ ลดระยะการเปลี่ยน ลด ลดเวลาในการเปลี่ยนเกียร์ลง สามารถตั้งระยะเกียร์ เกียร์ final ได้ และสามารถปรับได้ทั้งเกียร์ เพื่อความเร็วหรือการเร่ง และก็ Quick Change Gear Stack สามารถเปลี่ยนเกียร์ได้เร็วกว่าเดิม ลดระยะเวลาการเปลี่ยนเกียร์อีก แล้วก็สามารถตั้งจูนได้ทั้งเกียร์เลย อืม อืม ลองเอาเกียร์ก็ได้ ส่วน differential ยังไม่เอาดีกว่า clutch ก็ heavy duty heavy duty ก็ได้ แล้วก็ อืม ก็ไม่มีอะไรแล้วนะ drag ล่ะ มีจูนสำหรับเครื่องเลยเหรอ แพงเนี่ยพวกนี้ แต่เครื่องแรงก็มาดีจริงๆ อืม จูนเครื่องธรรมดาก็ได้ เพราะแรงม้าไม่ได้ทำอะไรเลย เดี๋ยวนี้ ท่อยังเป็นท่อรุ่นเก่าอยู่เลย แคมชาร์ปก็ยังเป็นอันเดิม ว้าว อืม เพิ่มวาล์วเหรอ แต่พอเพิ่มไปอันนี้แล้ว กลายเป็นรุ่น C เลย แล้วเราก็จะเล่นคลาส D ไม่ได้ ม บล็อก หัวฉีดน้ำมัน flywheel หรือว่าอัพบล็อกอีก อืม เพิ่มให้สโตรกมากขึ้น ทำให้เครื่องแข็งแรงขึ้น แล้วก็ ทำให้ อาร์ พี เอ็ม เพิ่มขึ้นนี่เหรอ อันสุดท้ายคืออะไร ลูกสูบสำหรับแข่ง มีแรงอัดสูง ต้องใช้น้ำมันรถแข่งเท่านั้นถึงจะได้แรงมากขึ้น โดยเพิ่ม ความร้อนของเครื่องนั่นเลย ก็ไม่ค่อยดีสิ ถึงแม้เดี๋ยวถึงแม้จะไม่ได้ขี่นานก็เถอะ อืม ลองเอาสโตรกยาวขึ้นดีกว่า ส่วนวาล์วเหรอ ทำความสะอาดรอบๆวาล์วทำให้ performance เพิ่มขึ้นทั้งรอบ อืม แต่ถ้าอัพนี้จะเป็นอันสุดท้าย เพราะมัน ขึ้นคลาสสี่คือห้าร้อย ก็เอาอันนี้ก็ได้ ตอนนี้รถเราแต่งเต็มแล้ว มีแรงม้า สองร้อยห้าสิบ แรงม้า แรงบิดที่ สามร้อยเก้าสิบสาม ก็น่าจะแรงแล้วแหละ ขนาดไม่แต่งยังไม่มีอะไรเลย ไปต่อกันเลยกับ Nürburgring สามรอบ หกโค้งนั่นเหรอ
Okay, this is a short, sharp segment of the Nürburgring. You'll want to perfect the opening Dunlop curve. Stay tight on the inside, then use the curve on your exit. Good luck.
ดูสิ เครื่องมันจะแรงขึ้นขนาดไหน เออ เกะกะจริงคันนี้ เอ๊ะ มาเบียดใส่อีก เปิดถังแก๊ส Drifting ขับเคลื่อนล้อหน้าก็ดริฟต์ได้ รอบสุดท้ายเรา ชนะแบบใสๆอีกแล้ว ไม่เห็นข้างหลังเลย เหมือนมาขี่คนเดียว แข่งอีกรอบก็คงได้เวลเจ็ดแล้วมั้งนี่ โอ้ เหลือสนามสุดท้ายแล้ว ไมอามี่เบไซด์อย่างเงี้ยเหรอ เฮ้ย มีเงินห้าพันเก้า เก็บตังค์ไว้ซื้อรถคันใหม่ หรือไม่งั้นก็อัพคันนี้ขึ้นไปอีก เดี๋ยวรอถามคนดู ว่าจะเอาคันใหม่แล้วคันนี้ เพราะคันนี้ก็แต่งมานาน แล้ว
There's a real mix on the Bayside Run.
ยังไงแล้วก็แต่งขึ้นอีก ได้
Winding corners, chicanes, and a finish straight that runs forever. Whoever wins is gonna be at speed. Make sure it's you.
พอดิถอยไป เอ้ย สนามอะไรเนี่ย ไหนบอกว่าเป็นชายหาด ไม่เห็นมีชายหาดเลย มีแต่เมือง หมดถังแก๊สเหยียบมิด บึ้ม
We won! Good job, man. Nice drive.
รอบเดียว หายไปครึ่งสนาม โอ้ level up แล้ว โอ้ได้เงินหมื่นหนึ่งเลยเหรอ ได้ paint ใหม่ flip paint นะ แล้วก็แม็กใหม่ โอ้ unlock อีกแล้ว Modern B ยังไม่ถึง C เลย บัต B ให้แล้ว โอ้ อะไรอีก Japanese Retro งั้นเหรอ Retro Hot Lap รถรุ่นเก่างั้นเหรอ หมดแล้ว Class D โอ้โห สามอีเวนต์ติด ปัญหาคือเราต้องไปต่อที่ Hot Lap Garage กับ Modern C Invitational ก็คืออีเวนท์ที่เอาไว้ชวนสำหรับ Modern C เป็นแบบชวนเพื่อมาเข้า Modern C อย่างนี้ต้องลองแล้ว Hot Lap
Someone has decided to lend you some sweet cars. We're talking Aston Martins and Porsches. Beat the lap target times and build up your X P.
โอเค มันบอกว่ามันให้เรายืมรถแล้วให้เราขี่จับเวลางั้นเหรอ อืม มีรถอะไรมั่ง Alfa Romeo Aston Martin Porsche งั้นก็คงต้องเป็นคลิปหน้า แล้วคลิปนี้ก็ มีเงินอยู่หมื่นแปด เดี๋ยวเราทำจับเวลาอีกก็คงได้เงินอีก รถคันนี้ จากกระป๋องกลายเป็นรถแข่งไปแล้ว